ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ตรวจสอบอาคารขนาดใหญ่ และอาคารสูงที่ได้ผลกระทบจากแผ่นดินไหว ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยปลัดจังหวัดนครสวรรค์ โยธาธิการและผังเมืองนครสวรรค์ ผู้แทนท้องถิ่น จังหวัดนครสวรรค์ นายอำเภอเมืองนครสวรรค์ นายอำเภอชมแสง ผู้อำนวยการสำนักการช่างเทศบาลนครสวรรค์ ปลัดอำเภอในพื้นที่ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอาคาร ที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว ดังนี้ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ตรวจสอบอาคารห้างสรรพสินค้าและคอนโดมิเนียม โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ตรวจสอบอาคาร สาม ชั้น สี่ อาคาร ห้า ชั้น ห้าถึงหก โรงพยาบาลพยุหคีรีตรวจสอบอาคารชั้น หนึ่งถึง สอง โรงพยาบาลชุมแสงตรวจสอบอาคารและหอผู้ป่วย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ สจ เร่งสำรวจอ่างในพื้นที่อำเภอไผ่สาลีเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง เร่งประสานเจาะบ่อบาดาลแก้ปัญหาเบื้องต้น พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมโมบายทีมเข้าพื้นที่เพื่อสำรวจอ่างเก็บน้ำหมู่สอง บ้านเขาดิน ตำบลวังน้ำลัดในเขตพื้นที่อำเภอไผ่สาลีโดยมีนายชนะทศักดิ์ อธินวรกร สจ เขตสองอำเภอไผ่สาลี นำเข้าพื้นที่ สืบเนื่องจากปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรงทำให้ชาวบ้านขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ไม่สามารถทำการเกษตร ได้ไม่มีน้ำประปาน้ำในบ่อที่กักเก็บไว้ก็เหือดแห้งชาวบ้านร้องขอให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ดำเนินการขุดลอกเส้นทางน้ำ และเจาะบ่อบาดาลเพื่อจะได้มีน้ำใช้ โดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์กล่าวว่า ทุกแห่ง ที่มีประปาหมู่บ้านมีสนามควรต้องเตรียมวางแผนขุดบ่อบาดาลเสริมอีกทาง เพื่อเป็นการรองรับปัญหาหากฝนทิ้งช่วง และน้ำประปาไม่มีใช้ในอนาคต รวมทั้งเสนอแนะให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตำบล รีบดำเนินการทำเรื่องขอขุดบ่อบาดาลให้ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ หากได้รับใบอนุญาตมาแล้ว ให้รีบนำเรื่องส่งได้ที่ฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเข้าคิวรอการขุดบ่อบาดาลต่อไป